จอบสิพาไปจอบ ข่อยสั่งว่า เพิ่นนอนอิ่มแล้วเด้ กินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็ไปนอนแม่น้อยก็นั่งคุยกับ เอฟ ซี ฮอแต่เสร็จ เพิ่นตื่นมาฮะข้อยหลับโอ้ยมันก็เป็นประจำแล้วเจ้าก็หลับตลอดนั่นล่ะ ส่งกาแฟดู สิพากินเหล้าว่าซั่น กิน Irish Coffee บ่บ่ ถ้าเบิ่งเด้อว่าเฉลย Irish Coffee บ่ได้กินญ้อนหยังเดี๋ยวสิบอก <laughs> ตอนนี้ใส่ต้มกาแฟอยู่นางกำลังตื่น <laughs> นางหลับ นางบ่ฮู้เด้เฮาถ่ายคลิปนางน่ะ
Här. Håll.
<coughs> ไปจาดแล้วเฮกเพิ่นว่า สิตื่นกว่านี้ก็บ่ตื่นเนาะ ไปจาดเล่าพี่น้อง Fem minutter อะไร
Ja.
อืมโอเค
Ungefär.
Vad gör du? Du vaktar va?
Ja.
มึงเป็นนั่นผู้รักษาความปลอดภัย <laughs> Vad gör du med den?
Kolla magen.
โอ้มาเบิ่งท้อง เรียกว่าสตูดแซ่แก อันห้องเพิ่นน่ะเปิดโทรทัศน์บ่ได้ <laughs> เพิ่นแล้วเอาไปใส่ไปใส่ ก็ยันหยอกเนาะกลัวมาเบิ่งท้องมึงเพิ่นว่า
En grad ute.
อืม สิเอ็นสิทั่วกะสร้าง
En över.
เออแล้วแต่ <coughs> Du måste gå ta ner det music från din uh, vad heter det? T V. Jag ska ta filma.
Ja.
ไปเอาเสียงลงแน่ คุณขนมครกให้กินนี่ มื้อนั่นบ่เมา กินแซ่บหลายมื้อนี้เมาสิกินแซ่บบ่ มักหลายขนมครกด่าแม่น้อยว่ามึงอย่าซื้อมาอีกเด้อขนมตาลว่าซั่นบ่แซ่บ ว่าแม่นกูกินแต่แป้งเพิ่นว่า <laughs> ขนมครกกูมีความหมายแฮงน้อ เงินก็บ่ได้จ่ายนั่งอยู่เทศกินเนาะ ปากแปะเอ้ย หาแก้ว หาแก้วกาแฟก่อน ฮะล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้ว เสร็จโต๊ะเสร็จหยังแล้วแล้วมาเอา เพิ่นนอนหลับแม่น้อยคุยกับ เอฟ ซี อยู่ อ้องอีนี่ตาบอดอีนี่บ่เห็นก็เอาไพ่เอาของเก่าสั่นเอาของใหม่ขึ้นเก็บ อันนี้แก้ววอดก้า อันนี้อันแนวแทะ อาหารนก เอากลับคืนสั่น ขออภัยนะ เพราะว่าตรูไม่เห็น <laughs> ตูบอดตูบอด บ่กินดอก Irish Coffee น่ะ สิบอกว่าเป็นหยังจังบ่กิน ล้างถ้วย ล้างจานยามเมาเนาะ แต่บ่เมาก็ล้างอยู่เฮือนกูแตกอยู่วัดอยู่ <laughs> พูดแล้วแก้วอีกใบหนึ่ง แก้วอีกใบหนึ่งก็แตกซะแล้วพุ่นน่ะอยู่ในขยะ เหลือแก้วใบเดียว ส่งบ่ได้ ก็เลยได้กินเหล้าเพรียวเพรียว เหล้าเพรียวเพรียวเฮาสิกินไอริสนั่นอยู่บ่เดี๋ยวก่อน เฮาต้องเอาเหล้าขวดใหม่เด้ เหล้านั้นเฮาว่าจะส่งไอริสคอฟฟี่ ปีนอีกแล้วเหมือนเดิม อันนี้ เหล้านาคริสต์มาสกินแว่นฮาเลตเปเปอร์ไปยังละเถ่า โอ้ยอยากแก้ไอก็บ่อยาก อันนี้ก็เราวอดก้าหลายกษัตริย์ไว้จะกินคริสต์มาส เนี่ย โอ้ยหลายหลาย อันนี้ก็ข่อยซื้อไว้แต่เอาไปกินมันเกิดข่อยก็ซุ่มนั่น ซุ่มซีสาว ชีวาดกับบ่ทันได้กิน <coughs> อาลัวก็บ่กินบ่ได้อยาก อาลัวหั่นน่ะ นี่สิเอาไปแบบ เอ้ย ซุ่มหางก็บ่กินเหล้ามันกินเบียร์ได้สิได้ยกเบียร์ไปลังนึงให้มัน มันยอมไปเสียเงินค่าเหล้าอยู่ผับว่าซั่นว่า แม่ปู ไอ้น้องไอ้จอยเออไปกูจัดให้ มันฮัลเลตเปเปอร์ อุ้ยหลายปีแล้วนะซื้อมายังไม่ได้กินป้าป้า อีดอกอึบนาวันฮัลเลตเปเปอร์ บอกเพื่อนมื้อนี้กินวันฮัลเลตเปเปอร์นะจ๊ะ อย่าฮอทอเนี่ย เอาอีกจักหน่อยนะยานบ่นั่นเพิ่งออกมาจากช่องฟิต เชิญ Welcome มะ อ๋อ มันก็คลอดเบิดแหละ มาสิพากินเมาละนอน อันนี้ก็หลายปีเราได้ซื้อมาพ่อได้กินชีวาดแข่งกันหลายปีกลัวกว่ามันหาปีแล้วบ่ชีวาดซื้อมาน่ะ ตั้งแต่ไปหน่อยไปไทยรอบใดบ่ ขยาย เอ้ยมึงโอ้ยห่ามึงมันหยุมดาก นี่ไม่หยอก โกซิตโกซิตเออฮ้อน
What, what? Open one hundred paper.
เออ den där var för Alice Coffee spara. Jag har det inte klart. Vi tar den. โอ้มีแก้วแก้วแตก Komma ihåg förra veckan kaputt en Prosit klart. Why?
Ja, men Have more glas.
Sitt sitt sitt
Have mycket glas.
อ๋อเออเออ sitt มันมีอะไรอยู่แก้วเติ้นบ่ได้แก้วดังใจ Vill du ha sexa eller fyra?
Ja, det går bara fyra i de där.
เออ อยากได้หกหรือสิได้สี่กูบ่ได้ตวงหรอกกูเว้าเอาค่ะอ่ะสี่เดาเอา Kanske fem år ที tio år eller fyra år เรานี่สี่หรือห้าปีเนี่ยละจื้อว่าอะไร
Det är shopping in Thailand.
Från Arlanda เอ้ย från uh,
Suvarnabhumi.
Suvarnabhumi. Men det skivat lång tid med skivat som jag köper.
Ja, det är lång tid då.
Mm. Men den efter. Åh, bakom. Inte så snabbt hett. Jag har varm nu.
Ja, ja. Men inga mer.
เออเบาอีกก็แล้วแต่
Mätt som fan.
เออบ่บากาแฟ
Ja. Och socker.
Socker till vad?
Upp.
Socker till vad?
Det är kaffe.
Här, ha socker.
Ja.
เอา น้ำตาลไป
Nej, mean whisky.
วิสกี้เด็ด
Brun, brun.
Brun socker.
Ja.
โอ้ยสิใส่น้ำตาลแดงเอ้านิมนต์ Det är inte Irish coffee, pappa.
Inte.
Vill du ha?
Ja, lite.
Säkert. Glädje.
Ja.
โอ้พากูกินซุปเปอร์มั่วมื้ออื่นกูนอนเบิดมื้อเด้อกูลาป่วยเด้อมื้ออื่นนี่เด้อ
Ja, det är, det är bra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 .
Jag tror grädde måste ha i kaffe bättre.
Ja.
โอ้เฟียนแวกเออเอา
Så där, därför vet jag inte varför du gjorde så.
Ta den. Jag kan ta den.
Nej, jag kan då.
Du kan ta den. Jag tar den. อ่ะนี่กระดาษ มาอย่าให้เรื่อง อุ้ยฮ้อนเฮ็ดคอกะ Skål!
Åh, det ser inte något gott ut där. Ja.
Men un varm någon bara. Bara någon komma nio.
Ja, över.
อืม
Ja.
อ่าศูนย์จุดเก้าองศา โอ้ย กูลิ้นผิดกูไปกินเองเนาะเออเอาบ่เป็นหยังดอกมื้ออื่นกูลาบวช กูลานอนเบิดมื้อเด้อมื้ออื่นเด้อวันเสาร์เด้อ
Ja, inte så gott. <laughs>
เยอะเฟียนหูอยู่ได้หวานบ่แซ่บเพิ่นว่า อืมมันจะปาก นมกลก เห็ดสัมผาน ฟังให้หมดฟังให้หมด เมื่อกี้กินอาหารนก <laughs> เม็ดทานตะวัน คุยกับเอฟซี ทางเยตาบอย จนเมือดเปิดเมือดเกือบเมือดปุ๊ก แล้วก็ไปล้างถ้วย ไปซ่องมึงพ่อใหญ่พ่อใหญ่หลับ
Ja, det är bra. Ja, jag kan ta den.
แน่ เดี๋ยวก็เอาเดี๋ยวก็บ่เอาหนุ่มหัว
Ta en, men inte något mer.
อ๋ออิงมาฟอละ Första tänka var ta glass men spara glass för nästan dag. ที่แรกว่าสิกินกับไอศครีมก็เลยเก็บไอศครีมไว้เอาขนมครกมาอุ่น
Nej. Spara glass.
อ๋อทั่วสติ๊กเห็น
Det var fyra, va?
Två. Jag ser bara två.
Mm.
เพิ่นว่าไอศครีมเหลือสี่แม่หน่อยว่าเห็น สอง
Ja, jag vet inte. Men.
Vi har dricka och ta vi har ta kaffe ibland, vi har ta den ta glass ibland också blanda.
Mm.
อืมเห็นบ่ จมูกน้ำมูกโอ้ยยอม Kaffe jävla hett också. <laughs> Men det jävla fin socker måste ha i kaffe och grädde. น้ำตาลก็วิปครีมมันจะต้องมาอยู่ในนี้เสือประเทศใส่เหล่ากูก็บ้าตามเหล้าเนาะ กินไปเท่าๆตายแล้วก็บ่ได้กินดอกเก็บเงินไว้หลายๆบัดตายแล้วเขามาเอามูลก็ยังมาหามก็คือจงไปหน่อยแท้เขาสิว่าอะไรเนาะ แต่ว่าข่อยกับเจ้าเนี่ยเขาบ่หวังหยังดอก ได้ก็เอาบ่ได้ก็แล้วเพราะว่าเจ้าให้ข่อยแล้วนะ นี่หน่อยกินตามหน่อย Har ingenting klockan det bara อันอีกสิบนาทีสี่ทุ่มแต่ว่าเงียบเงียบ Tio i tio.
Mm.
Men ingenting. Tyst som fan sa jag.
Ja.
โอ้ย อืมเอา
Ja.
ย่ำขึ้นกับไอบัดนี้ I love you ทำไมบัดนี้ พ่อใหญ่ว่าบางเทื่อเธอได้ยินเสียงไอเธอนี่ฉันจนได้ลุกออกมาเบิ่ง <coughs> แบบไอไอแล้วก็คอกๆแล้วก็คากคึบแล้วก็เงียบไปนะย่านเมียตายมันย่างมาส่องเออบ่มีเสียงหยังแล้วบ่มีแสงแต่ว่าเสียงมีเพราะอีนี่ก็เปิดทิ้งไว้โทรทัศน์นั่นโอ้โทรศัพท์นะ
Ja.
อืม
Jävlar.
Sova bra?
Ja, jag somnade som fan.
Drömma bra?
Efter mätt.
Bye. I höger.
Nej.
Bye. Ja, ta den, ta den, ta den, inte det. På andra.
Ja.
อย่าขีดที่กระดาษ
Jag vet.
ไปภาพอันเอาขนตาออกจากข้างขวาแต่ว่าลังเทือมันก็ยังมีขี้ตาออกมาอยู่ อืมขออภัยน้ำมูกเฮียอีที่ใส่กระดาษเปลืองที่สุดก็คืออีนี่สโกน
Så.
อืมแข็งแกร่งแดกอกสุกเก็ต
Mm. Mm.
มันบ่เข้ากันเด้อเฒ่าหาว่าอีมอรอนยกทอลีดิกโซว่าเห็นดอก
Va?
โซว่าเห็นดอกทอยอกลีดิก
Mm.
เคยว่ามันกินบ่เข้า
Säg vädret då, lördag.
มันกินบ่เข้ากันเด้เฒ่ามื้ออื่นข่อยขอลาป่วยเด้อ
Alla lördag nu.
ข่อยสินอนเบิดมื้อว่าซั่นเออมันก็คือกันกับทุกวันศุกร์อะล่ะว่าซั่นว่า
Ja.
มีอยู่สองคนบ่มีข่อยเจ้าก็เหงาเลย Pappa om jag åkerไทย du saknar mig eller inte? Samma i om jag åkerไทย du sitter hemma bara ensam.
Ja.
Saknar mig eller inte? Eller vad bra! Batta länge nu, jag gillar du till att baka inte eller någonting.
Nej. Nej.
Sa du, vad tänkte?
Nej. Visst visste ju att du skulle vara borta. Jag klarade mig. Själv. Det gör jag ju.
Nej, du gick till min sovrum, du gick till köket, du gick till uh, toalett, saknar mig eller inte?
Så jag saknar, saknar. Jag visste ju att du inte var där eller där.
Så är det ju.
ไปถามว่าข่อยบ่อยู่ข่อยไปเมืองไทยเจ้าขึ้นฮอดข่อยบ่เพื่อเจ้าอยากให้ข่อยไปแบบไปโดนๆเจ้าย่างอยู่ในห้องครัวห้องรับแขกห้องน้ำเจ้าขึ้นฮอดข่อยบ่โอ้ยขึ้นฮอดใส่จังไหนเพิ่นมา ให้ข่อยไปโดนๆบ่อืม
Och så måste jag ju ta reda på här då.
เออ แบกขยะไปทิ้ง
Tar, tar det easy, går upp med en kasse ibland. Jag måste hålla mig hela tiden i en näve.
อืม อืม
Kan bara bära en.
Saknar noi som fan om hon här är bättre, eller?
Ja,
ไปทิ้งขยะเองไป ซื้อของเองคืนฮอดเมียบอกคือฮอด
det är ju bättre.
<laughs> มันอยู่จะได้แบกไปทิ้ง
Det det är bättre. Man får ju rätta sig efter vad som är.
เออ ปากแข็งนะกูบ่เว้าเด้อกูยันเสียฟอร์ม
Ja.
Vilken program du tittar och du såg va? På T V?
Ja, det, ja. Det heter På spåret.
Aha.
Ja.
Fem vet ingenting.
Det är två lag.
Mm.
Det är två people in this och två people here.
Ja.
Så, och så får de frågor om olika ställen.
Mm.
Vart är vi på väg?
Mm. Mm.
Och då visar de bilder på...
Måste berätta om.
Ja, och då får de gis- försöka räkna ut var de är någonstans.
อื ม
Och det kan vara överallt i hela världen.
คล้ายๆโตเวทีนะรายการที่เพิ่นเบิ่ง
Så då, när de tror att de kan det där, då får de dra i den där
อุ้ยโตเวทีนี่ ดนแฮงเนาะ
nödbromsen och tala om var de är. Och sen fortsätter det där. Så det andra laget kan svara också.
อือฮึ
Och det gäller att samla ihop så mycket poäng som möjligt.
Sen vet ingenting, då går och titta på det.
För mm.
อย่ามา
Nej, det är ett riktigt,
อย่ามาอธิบายโดนปาน นั้นข้อยจอบไปเบิ่งอยู่ว่าหลับนะ
riktigt bra program, men vad fan. När jag gick härifrån och in hit, då visste inte, då hade jag glömt bort det där. Men då höll de, de hade precis börjat då.
อืม
Och så satt jag och tittade. Så somnade jag.
Vill du ha varm kaffe till?
Ja.
Lite till?
Ja. Så jag somnade ju nästan på en gång. När, när programmet hade börjat nästan.
Jaså? อย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
Jävlar. Men de,
หาว่ามันมีโฆษณาก็ก็ได้หลับยายายาเจ้าอย่ามาแอบ
men de sänder repris så jag kan ju
คันสิยอมรับกูก็ย้านกูเสียฟอร์มโดยนิสัย
kolla igen sen.
เก็บไปกินอีกมื้ออื่น
Men nu visste jag ingenting. Vad fan.
ขนมครกรอบนี้แซ่บมากเดี๋ยวกันเขาขายลดราคาสิซื้อไปอีกเหลือแค่สองถุงนึงเหลือสี่ฝาสองฝาสิกินสี่ฝากับเงินเด้นี่เนี่ยมันลีล่าเด้เออเข้าใจ
Ja.
โอเคอ๋อบอกโอเค
Jo, det här programmet är rätt bra det.
อ๋อ
Det är det. Så ser de att det är, man kanske
ไปแล้วจ้ะ